จระเข้ก่อน
ล่าน้
จระเข้ก่อน เออสาดนะ หมดกัน เย็น มา พร้อมนะครับอันดับต่อไป มาเลย ทดสอบความสามารถ
เสื้องับเปียกหมดเลย
จับจระเข้ลากออกไป ครับ อย่าให้มันดื้อนะพี่แดงนะอย่าหลุดมือนะ นะครับดูให้ดีนะครับอย่าเด็กวิ่งพลาดนะครับจับลากอันนี้โชว์สด
ดูหางมันนะ
โอ้ อยู่ได้ออกข้าวอยู่ได้
นึกว่าจระเข้กระทิง
ให้ไล่ดูอยู่
นี่หางอะไรนะ
แต่จับลากเลย
หางจระเข้
นิ่มเลย
นี่
โอเค
สมองได้
นี่ต้องให้น้ำก่อนครับ มันจะได้ดึงง่ายผ้ายางมันจะลื่นมันดึงง่ายครับถ้าไม่ปูผ้ายางนะครับท่านผู้ชมครับ อ๋อตรงเขตล่างไปตรงกลาง
ไปย่อยไปย่อยอยู่ได้เขาตื้อไล่เด้
หาง เกาะ
เด้
ตัวนี้ก็ถือว่าฝึกมาระดับหนึ่งนะ
โอ้ วะ
สายไปสายมาสายไป
โอ้มาเลียนมาเลียนมา <laughs> มาเลียนเนาะ อ๋อมาเงือกยอดได้มาเงือกเลย
โอ้
เด้เด้มาเงือกเลย
โอ้ ตกโต จระเข้
อยู่ได้มาเงือกเลย
ตกโตตัวใหญ่ เอาล่ะ ให้น้ำก่อน เปิด
อยู่ที่บกก็ได้แล้ว
จระเข้กินน้ำ
ไอ้จู่ตัวบินเนี่ยนะนะ
กินน้ำกินน้ำกิน อ๋อเอาทั้งถังเลยพี่เลี้ยงมันไม่อิ่มครับ
ไม่เป็นไรอยู่บนบกได้
ให้จระเข้แบบทั้งถังเลยมันไม่อิ่ม
แล้วก็พรมน้ำให้มัน
เอาลากไปเลย
ดูปลาเนี่ย
ครับ